สวัสดีครับ สวนเกษตรของลุงประมวลและลุงประมวล วันนี้ เดี๋ยวตามวลจะพา เอาน้ำส้มควันไม้ นะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำส้มควันไม้นะครับเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แต่ตามวลก็จะเอาไว้ตัดหญ้าไม่ใช่ครับเลยเอามาเทียบกันดูนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้อันนี้น้ำส้มควันไม้นะพี่น้อง นี่แหละ ผ่านกระบวนการมาเรียบร้อยหมดแล้วครับกรองคัดกรองมาเรียบร้อยใสสะอาดนะครับพี่น้อง นี่ครับเข้มข้นนะครับอันนี้ก็ในจรน นะครับใสนะครับวันนี้พี่น้อง เราจะไป เอาไปใส่ยอดมะพร้าวเพลียวๆเลยครับพี่น้อง ป้องกันแมลงนะครับ บำรุงต้นบำรุงยอดนะครับพี่น้อง นี่ครับเพราะว่ามันมีสารอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนี้ครับแต่ตามนก็จะไม่พูดไปมากกว่านี้นะครับ วันนี้ตามนก็จะเอาไปใส่เพราะว่าตามนเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งว่าไอ้ ด้วงนะครับแมลงนะครับเข้าไปแคระนะครับไปกินนะครับ แบบว่าไปเจาะ ยอดมะพร้าวนะครับแล้วก็ แมลงหางหนีบพวกนี้นะครับแมลงดำเขาว่านะครับ มันก็จะไปกินใบกินยอดนะครับ วันนี้เราจะเอาไปใส่ว่าแล้วเราก็ไปด้วยกันนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องเรามาดูกันนี่นะครับที่ผมตามันเคยถ่ายลงไปแล้วครับถ่ายคลิปลงไปให้ดูแล้ว วันนี้เราจะเอา ไอ้น้ำส้มควันไม้นะครับ มาเทใส่ยอดเขานะครับ อันนี้ออกจันทร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้แล้งผมเตามันยังไม่ได้รดน้ำเขานะครับเนาะ เอาว่าแล้วเราก็เอามาใส่นะครับพี่น้อง แดดแปะเลยครับแดดแปะเลย เอา ว่าเราก็ใส่กันเลยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปิดฝาก่อน เปิดฝาก่อนนะครับพี่น้อง ก็ขลุกขลักนิดหนึ่งเพราะว่าเราจับกล้องคนเดียวนะครับเนาะ เราก็ใส่ไปสักหน่อย เดี๋ยวเนี่ยเขากินไปเยอะเลยนะครับพี่น้อง ผมเคยเอา เราจะลดลาดลงมาเพราะว่า ไอ้น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะบำรุงยอดบำรุงต้นได้ด้วยนะครับพี่น้อง เราก็ใส่ลงไป เอา นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับไหลลงเราจะไหลลงมาลาดลงมาลำโคนเขานี่แหละลำใบเขานี่แหละครับ อันนี้แมลงหางหนีบเขากินใช่ไหมพี่น้อง เนี่ย เรามาฉีดพ่นได้ครับพี่น้องนี่แหละ เดี๋ยวไปต้นนั้นอีกนะครับผมใส่แล้วครับพี่น้อง นี่แหละ เนี่ยเขาจะกินจั่นเขาด้วยนะครับพี่น้องเราก็ลดเข้าไป ไม่เป็นอันตรายนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง ลองซิมบ้างไหมครับพี่น้องไอ้น้ำส้มควันไม้ว่าเป็นแบบไหนนะครับพี่น้อง แต่เปรี้ยวเลยครับพี่น้องเปรี้ยวแล้วก็ขิวมากๆเลย เปรี้ยวแล้วก็ขิวนะครับพี่น้อง ผมซิมแล้วครับเมื่อกี้นี้ เอาเยอะเลยครับแมลงหางหนีบลงมากิน นะครับ เอา นี่แหละ <laughs> รถเยอะเลย นะครับเราจะเอาใส่นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวจะเอามาพ่นอีกนะพี่น้องเนาะ แต่คิดว่า ทดลองครับ ก็ ผมดูในคลิปหลายๆคลิปที่เขาทำก็เขาบอกว่าป้องกันได้ ก็โอเคนะครับเนาะ เราก็ทดลอง ถ้าป้องกันได้ก็โอเค เนาะพี่น้อง เขาบอกว่าบำรุงยอดบำรุงต้นด้วยนะครับ นักปราชญ์ <laughs> ที่คนเขามีประสบการณ์มา เอาเราก็ ย้อนแสงย้อนแสงเดี๋ยว ย้อนแสงนิดหนึ่ง ย้อนแสง หักดิบเลยพี่น้อง อันนี้ป่งยอดมาใหม่เลยแล้วครับเพราะว่าเขากิน นะครับ นี่แหละ นี่จะไหลลาดลงมานี่นะครับพี่น้อง ลงมา นี่แหละ เขาบอกว่าจะถ้ามะพร้าวน้ำหอมจะให้ต้นเตี้ยเราก็ มายันกาบลง นะครับยันกาบ ให้บานออกนะครับพี่น้อง เอา อันนี้หนึ่งต้นนะครับพี่น้อง นี่แหละเขากินนี่ไหมขาดออกมาแล้ว เอาใส่ลงไป ครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับพี่น้องเนาะ นี่ ยอดขาดอยู่แล้วพี่น้องนี่ แหละ นี่ครับ เอา เดี๋ยวไปต้นนั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ อีกต้นหนึ่ง ครับอันนี้แคะเยอะเลยนะครับพี่น้องนี่ แหละ กินเยอะเลยครับพี่น้องดูสิ นะครับแล้วก็แมลงหางหนีบก็กินเนี่ย ใบขู่มันเลยครับพี่น้อง นี่แหละ นั้นเราก็ ป้องกันนะครับเนาะ ป้องกันจะเป็นไงก็เราเพราะว่าเราทำแบบปลอดสารนะครับพี่น้องเนาะ ระบบปลอดสารนี่แหละ เอาใส่ลงไป ไม่เสียหายนะครับพี่น้องเนาะ เราทำ แต่ว่า ธรรมชาตินะครับนี่ไปกินเยอะเลยเห็นไหม พี่น้อง ป้องกันได้นะครับพี่น้องเนาะ เอาละ นี่แหละ ต้องการเพี้ยต้องการมด ได้เหมือนกันพี่น้องนี่แหละ ป้องกันแมลง ต่างๆนะครับ อันนี้ เราทำ เป็นระบบปลอดสารนะครับพี่น้องเนาะน้ำส้มควันไม้ ยังอยู่นิดหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ ใส่อีกนะครับ ใส่เรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็เราก็ดึงกาบ ให้เขาแบนลง ให้เขาแบนลงนะครับอย่าเพิ่งตัดนะครับพี่น้องเราก็มาดูเรื่อยๆนะครับ นี่ทำความสะอาดใต้โคนนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละเจาะ เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เพื่อนๆ YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ หวัดดีมีความสุขนะครับถ้าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งติดตามตามมน ไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ